อ็องตวน กรีซมันน์ แข้งดังของแอตเลติโกมาดริดระบุไม่มีความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมลั่นเจ้าตัวอยากเป็นคนที่สำคัญที่สุดสำหรับตราหมี การที่อ็องตวน กรีซมันน์มีความมุ่งมั่นที่จะกลายเป็นตำนานของแอตเลติโกมาดริดแสดงให้เห็นถึงความผูกพันและความภักดีที่เขามีต่อสโมสรแม้ว่าจะมีข่าวลือเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่การที่เขายืนยันความต้องการที่จะอยู่กับตราหมียิ่งแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเขาในการสร้างประวัติศาสตร์กับทีม การที่เขาใกล้เข้าถึงสถิติของหลุยส์ อาราโกเนสในฐานะดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของแอตเลติโกมาดริดนั้นเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และเป็นแรงบันดาลใจให้เขายิ่งขึ้นการสร้างชื่อเป็นตำนานของสโมสรไม่ใช่แค่การทำสถิติเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการทำผลงานที่โดดเด่นและการมีส่วนช่วยทีมในหลากหลายด้าน สำหรับแอตเลติโกมาดริดการมีนักเตะที่มีความผูกพันและมุ่งมั่นอย่างกรีซมันน์เป็นทรัพยากรมีค่าซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยในเรื่องผลงานในสนามเท่านั้นแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลของสโมสรด้วย